และวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็มีสิ่งดีๆ ที่อยากจะมานำเสนอให้สำหรับชาวเกมเมอร์นั่นเองครับ นั่นก็คือร้าน OverTopup บริการรับเติมเกม A3 Still Alive ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ แถมวิธีการเติมก็โคตรจะง่าย และก็สะดวกมากๆครับ ถ้าหากใครสนใจสามารถติดต่อทางร้านที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ และวันนี้นะครับเราก็มีเกม A3 Still Alive นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับ part นี้นะฮะท่านผู้ชม ผมเนี่ยก็จะมาทำการครับ แนะนำแนวทางการเลือกใช้เซตสกิลทั้งในแบบ PVP และ PVE และรวมไปถึงการเลือกใช้ Soul Linker และการอัพ passive ให้เหมาะสมกับเจ้าอาชีพ wizard นั่นเองครับ เพราะอาจจะมีผู้เล่นบางส่วนนะฮะท่านผู้ชม ที่ยังไม่รู้ว่าเจ้าอาชีพนี้ควรที่จะต้องใช้ skill set ไหน ที่จะทำให้เล่นได้ง่ายมากที่สุดนั่นเองแหละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมต้องขอแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่าข้อมูลทั้งหมดที่ผมจะเอามานำเสนอเนี่ย ผมได้อ้างอิงข้อมูลมาจากไกด์ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั่นเองแหละท่านผู้ชม ส่วนถ้าใครเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ ก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับ มาเป็นแนวทางในการเล่นได้เลยก็แล้วกันนะครับ และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้เราลองมาพูดในส่วนของสกิล passive ของตัวละครของเจ้าอาชีพ wizard กันก่อนครับ ซึ่งแน่นอนครับจากข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์เกาหลี ที่ผมได้ทำการหาข้อมูลมานะฮะท่านผู้ชม เขาแนะนำนะครับ ให้เราเนี่ยได้ทำการเน้นในส่วนของสกิล passive ที่เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของสกิล passive นี้ มันจะส่งผลให้ตัวละครของเรานะครับ มี damage ที่รุนแรง และสามารถเคลียร์ monster ที่เป็นกลุ่ม หรือพวกบอสต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และยิ่งตัวละครของเรามี damage ที่รุนแรงนะฮะท่านผู้ชม มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเจ้าอาชีพนี้ได้ง่ายขึ้น และฟาร์มได้ไวกว่าสายอาชีพอื่นๆ นั่นเองครับ และ passive ต่อมาครับที่เขาเนี่ยได้ทำการแนะนำครับ ก็คือในส่วนของการเพิ่ม damage critical ทางเวทมนต์นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้มันจะส่งผลให้ damage ที่เราเนี่ยได้ทำออกไปนะครับ รุนแรงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองแหละท่านผู้ชม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะติด critical อยู่นั่นเองครับ ถึงแม้ว่าการเกิด critical นะฮะท่านผู้ชม จะมี damage ที่รุนแรงมากๆ แต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยเราก็ต้องเน้นในส่วนของการทำ damage เวทมนต์เป็นหลักนั่นเองครับ และ passive ต่อมาที่ว่าเราเนี่ยควรที่จะต้องอัพนะครับ ก็คือในส่วนของค่า HP นั่นเองครับ เพราะเนื่องจากสายอาชีพนี้มี damage ที่รุนแรงจัดจ้าน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยในส่วนของความเปราะ และมีค่า HP ที่ต่ำกว่าสายอาชีพอื่นๆ นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรที่จะต้องอัพ passive นี้ เพื่อที่จะทำให้เจ้าอาชีพนี้นะครับมีค่า HP ที่เยอะ และสามารถยืนทน damage กับ monster หรือผู้เล่นได้นานขึ้นกว่าเดิมนั่นเองแหละครับ และในส่วนต่อมาก็คือค่าป้องกันทางเวทมนต์และอัตราการหลบหลีกนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยผมมองไม่ค่อยที่จะจำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าหากใครเนี่ยมี point เหลือๆนะครับ ก็สามารถมาลงเจ้า passive พวกนี้ได้เลยนะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ และในส่วนต่อมาที่ว่าเราเนี่ยจะมาทำการพูดถึงครับ นั่นก็คือการเลือกใช้ Soul Linker ให้เหมาะสมกับเจ้าอาชีพ wizard นั่นเองครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เขาได้ทำการแนะนำมานะฮะท่านผู้ชม เขาบอกว่าเจ้าอาชีพ wizard เนี่ยควรที่จะต้องเลือก Soul Linker ประเภท support เอามาใช้เป็นตัวหลักนั่นเองแหละครับ และให้เราเนี่ยทำการสุ่มหาสกิลของ Soul Linker ให้เป็นการลดระยะเวลา cooldown ของสกิลครับ แต่ท่านผู้ชมบางส่วนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเจ้า Soul Linker ประเภท support หรือประเภทอื่นๆเนี่ยเราสามารถทำการสุ่ม random สกิลใหม่ได้ด้วยครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการครับกดจิ้มมาที่สกิลตรงนี้นะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไปที่คำว่าเปลี่ยนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีสกิลเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมครับ ในส่วนของ Soul Linker ประเภทอื่นเนี่ยก็มีสกิลพวกนี้เช่นกันนะครับ เห็นไหมก็จะมีเพิ่มพลังป้องกันนะครับของผู้อัญเชิญนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการลดระยะเวลา cooldown สกิลของผู้อัญเชิญครับ ส่วนอันนี้เป็นการเพิ่มพลังโจมตีของผู้อัญเชิญนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มค่าหลบหลีกและความแม่นยำครับ และอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการระเบิดสร้าง damage ของ Soul Linker นั่นเองครับ โดยในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยในทางระบบเนี่ยจะหักเรานะครับครั้งละ 50 diamond นะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาทำการสุ่มนะครับจนกว่าเราเนี่ยจะได้เจ้าสกิลลด cooldown ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ของมันเนี่ยจะเป็นคล้ายรูปนาฬิกานะครับ จะมีความสามารถลดระยะ cooldown สกิลของผู้อัญเชิญและ Soul Linker ตามระยะเวลานะครับ อันนี้เนี่ยผมอัพขั้นน้อยมากเลยนะ ลดไปถึง 21.2%เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเจาะทะลุขึ้นด้วยนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ตามระดับของการอัปเกรดของสกิลนั่นเองครับ เพราะว่าเจ้าอาชีพ wizard เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีสกิล cooldown ที่ค่อนข้างที่จะช้ากว่าสายอาชีพอื่นๆนั่นเองแหละท่านผู้ชม ถ้าหากเราเนี่ยมีในส่วนของสกิลเสริมที่ได้จาก Soul Linker ครับที่จะมาช่วยลดระยะเวลา cooldown ของสกิลเนี่ย มันจะทำให้เจ้าอาชีพนี้สามารถร่ายเวทหรือปล่อยสกิลได้ไวขึ้น และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำ damage ของเจ้าอาชีพนี้ได้ดีขึ้นนั่นเองแหละครับ แต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยก็ควรที่จะปั้น Soul Linker ทั้ง 3 สายนะครับ เพราะว่าบาง quest เนี่ยเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ Soul Linker ประเภทอื่น มาช่วยในการทำ quest นั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยพอที่จะรู้ในส่วนของการอัพสกิล passive ของเจ้าอาชีพ wizard และรวมไปถึงการเลือกใช้ Soul Linker ให้เหมาะสมสำหรับเจ้าอาชีพนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะฮะท่านผู้ชมเราลองมาดูในส่วนของเซตสกิลแรกครับที่จะเหมาะในส่วนของการฟาร์มหรือว่าการตีบอสต่างๆ นั่นเองครับซึ่งสำหรับสกิลแรกเนี่ยก็จะเป็นสกิลนี้นั่นเองครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิล buff นั่นเองแหละท่านผู้ชม ซึ่งในส่วนของความสามารถของมันเนี่ยจะเป็นการ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ครับและลดระยะเวลา cooldown ของสกิลลดลงเป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลาถึง 15 วินาทีครับซึ่งสำหรับเจ้าสกิลนี้ผมแนะนำนะครับถ้าหากใครเนี่ยเริ่มเล่นนะครับแนะนำให้อัพเจ้าสกิลนี้ให้ครบ 20 ก่อน ส่วนสกิลอื่นๆเนี่ยค่อยว่ากัน เพราะว่าสกิลนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆครับสำหรับเจ้าอาชีพ wizard นั่นเองครับและสกิลต่อมาครับก็คือเจ้าสกิลตัวนี้นั่นเองครับสกิลตัวนี้เนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ถึง 3 ฮิตนะครับและก็จะสามารถทำการครับลดในส่วนของค่า defense นะครับป้องกัน critical เวทมนต์ของศัตรูลดลงนะครับเป็นหน่วยนะครับและก็จะสามารถครับคงอยู่ได้ถึง 10 วินาทีนั่นเองนะครับสกิลนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นเช่นกัน และสกิลต่อมาครับก็คือเจ้าสกิลตัวนี้นั่นเองครับเมื่อโจมตีเป้าหมายเนี่ยจะติดสถานะกักขังเป็นเวลา 3 วินาทีครับและต่อเวลาเราเนี่ยได้ทำการใช้งานเจ้าสกิลนี้นะครับตัวละครของเราจะเข้าสู่สถานะอมตะนั่นเองแหละท่านผู้ชม ถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับและสกิลต่อมาครับก็คือเจ้าสกิลตัวนี้นั่นเองนะครับพายุฝนดาวตกนะครับเมื่อโจมตีเป้าหมายเนี่ยจะติดสถานะชะงักเห็นไหมมันจะเป็นการชาร์จเวทมนต์นะฮะท่านผู้ชมนะครับก็แรงอยู่ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าสกิลนี้นะครับและสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการเลือกใช้ครับก็คือเจ้าสกิลวงล้อใบเลื่อยนั่นเองครับและเมื่อทำการโจมตีเข้าเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายจะติดสถานะชะงักด้วยนั่นเองท่านผู้ชม และสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการเลือกใช้ครับก็คือเจ้าสกิลปล่อยกระแสไฟฟ้านั่นเองครับลักษณะของการทำ damage เนี่ยจะคล้ายๆเป็นการชาร์จท่าสายฟ้านะครับแล้วก็ยิงศัตรูออกไปเป็นแนวเส้นตรงนั่นเองครับก็จะสามารถทำ damage ได้ถึง3ฮิตนะครับและก็เมื่อโจมตีเป้าหมายเนี่ยจะติดสถานะ stun นะครับและสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการเลือกใช้ครับก็คือเจ้าลำแสงทำลายล้างนั่นเองครับและคุณสมบัติของเจ้าสกิลนี้นะครับจะสามารถลดค่าพลังป้องกันเวทมนต์ของศัตรูนะครับเป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับและสกิลสุดท้ายนะครับก็คือเจ้าสกิลถล่มดาวตกนั่นเองครับลักษณะของการทำ damage เนี่ยจะเป็นการชาร์จเวทมนต์นะครับแล้วก็ปล่อยอุกกาบาตลงมาจากฟ้านะครับและพอเวลาศัตรูเนี่ยโดน damage จากเจ้าสกิลนี้นะครับจะติดสถานะ stun เป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเองครับและถ้าหากใครเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของท่านผู้ชมได้เลยครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของเซตสกิลแบบ PVP กันบ้างครับซึ่งสำหรับสกิลแรกของเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลตัวนี้นั่นเองแหละท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกเลยครับว่าสกิลนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็น เพราะว่ามันเนี่ยสามารถ buff ครับในส่วนของการโจมตีเวทมนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นหน่วยนะครับแล้วก็จะสามารถลดระยะเวลา cooldown ของสกิลได้ด้วยเป็นเวลา 15 วินาทีสกิลนี้โคตรจำเป็นทั้ง 2 เซตเลยนะครับแม้กระทั่งฟาร์มหรือว่า PVP เนี่ยก็ควรที่จะต้องเน้นในส่วนของสกิลนี้ให้ได้เยอะที่สุดตั้งแต่ช่วงต้นเกมนั่นเองครับและสกิลต่อมาครับก็จะเป็นสกิลไฟฟ้าช็อตสมองนั่นเองครับซึ่งสำหรับเจ้าสกิลนี้เนี่ยจะสามารถโจมตีหรือว่าทำ damage ได้ถึง 3 ฮิตนะครับและพอเวลาศัตรูเนี่ยโดน damage เจ้าสกิลนี้เข้าไปนะครับก็จะติดสถานะใบ้ตามระยะเวลาของฮิตของสกิลนั่นเองนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ 2 วินาที 4 วินาที และก็ 6 วินาทีนั่นเองครับและสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการใช้ครับก็คือเจ้าสกิลม่านคุ้มครองนั่นเองครับจะเป็นการสร้างโล่ป้องกันนะครับแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของค่า HP เป็นเวลา 30 วินาทีครับและก็จะเข้าสู่สถานะหยุดไม่อยู่นะครับและในช่วงที่โล่คุ้มกันอยู่เนี่ยผลเอฟเฟกต์พวกนี้จะแสดงผลนะครับและสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการเลือกใช้ครับก็คือเจ้าผนึกไอเย็นนั่นเองครับและพอรับเป้าหมายเนี่ยโดน damage ของเจ้าสกิลตัวนี้เข้าไปนะครับจะติดสถานะกักขังเป็นเวลา 3 วินาทีครับและจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเข้าสู่สถานะอมตะนั่นเองแหละท่านผู้ชม และสกิลต่อมาครับที่ว่าผมเนี่ยจะทำการเลือกใช้ครับก็คือเจ้าสกิลพายุฝนดาวตกนะครับเมื่อโจมตีเข้าเป้าหมายจะติดสถานะชะงัก เป็นการชาร์จ damage วงกว้างนะครับแล้วก็ทำ damage ได้แบบหมู่นั่นเองครับและสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการเลือกใช้ครับก็คือเจ้าหงอกน้ำแข็งนั่นเองครับเมื่อศัตรูเนี่ยโดน damage ของเจ้าสกิลนี้นะครับจะติดสถานะกักขังเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับแล้วก็ 4 วินาที 2 วินาทีด้วยตามขั้นของ hit ของสกิลนั่นเองครับและสกิลต่อมาครับที่ว่าผมเนี่ยจะทำการเลือกใช้ครับก็คือเจ้าสกิลปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับก็จะสามารถทำ damage ได้แบบ 3 ฮิตนะครับและศัตรูเนี่ยจะเข้าสู่สถานะ stun ด้วยตามระยะเวลาของ hit ของสกิลนั่นเองก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 วินาที 2 วินาที แล้วก็ 3 วินาทีนั่นเองครับและสกิลสุดท้ายนะครับสำหรับเจ้าเซตสกิล PVP เนี่ยผมจะใช้เจ้าสกิลเศษชิ้นส่วนไอเย็นนั่นเองครับและพอเราเนี่ยได้ทำการใช้งานเจ้าสกิลนี้อยู่นะครับจะเข้าสู่สถานะหยุดไม่อยู่นะครับเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับก็ยังไงเนี่ยก็ลองปรับใช้กันดูตามความเหมาะสมของท่านผู้ชมได้เลยครับผม และก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคง่ายๆ ที่ใครๆก็สามารถทำได้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้ และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ หรืออยากจะดู part ต่อไป ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แก่ช่อง Dark Sky ด้วยนะฮะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้าบ๊ายบายครับ ผมจุกกู